ตำรวจภูธรสายบุรี พร้อมด้วยชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ บนถนนสายกระเพาะสายบุรี ตำบลมะนังดาลำ อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี พบรถหุ้มเกราะ อยู่ในสภาพถูกแรงระเบิดตกข้างทาง ได้รับความเสียหายอย่างหนัก และพบหลุมระเบิดขนาดใหญ่ มีชิ้นส่วนระเบิดกระจายไปทั่ว ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นอาสาสมัครทหารพรานจำนวน เจ็ด นาย ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลปัตตานี ในจำนวนนี้เสียชีวิต สอง นาย ทราบชื่อคืออาสาสมัครทหารพราน พิพัฒน์พงษ์ช่วยบุญส่ง และอาสาสมัครทหารพราน มูฮัมมะคานิง จากการสอบสวนทราบว่า ขณะที่ทหารพรานสังกัดร้อย ทพ สี่สี่ศูนย์เจ็ด กรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ จำนวน เจ็ด นาย ใช้รถหุ้มเกราะออกจากฐาน เพื่อลาดตระเวนเส้นทาง ปรากฏว่าเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ คนร้ายได้กดชนวนระเบิดแสวงเครื่อง น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ที่ฝังไว้ในพื้นถนน ทำให้เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้สนธิกำลัง ร่วมออกปิดล้อมตรวจค้น สกัดจับกุมคนร้ายทันที ปรากฏว่าห่างจากจุดแรกประมาณ สาม กิโลเมตร คนร้ายได้กดชนวนระเบิดที่ซุกไว้ริมถนนอีกครั้ง ทำให้รถได้รับความเสียหายเล็กน้อย แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ พันตำรวจเอกปราบพานมีมงคล รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วย ใช้ความระมัดระวังขณะปฏิบัติหน้าที่ปิดล้อมตรวจค้น เนื่องจากคนร้ายพยายามที่จะตอบโต้ เพื่อแสดงศักยภาพในการก่อเหตุ